สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผม Jast Sreepomsa จาก YouTube Channel นะครับ และก็อีกหนึ่งช่องทางหนึ่งในการติดตามผมก็คือในเพจของ Facebook นะครับ กับ CBR Party คลิปวิดีโอแต่งซ่อมและท่องเที่ยวครับ ครับในวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมา แนะนำนะครับแนะนำคุณสมบัติของท่อไอเสียนะครับ ซึ่งปัจจุบันผมก็ใช้ทั้งหมด 3 ตัวนี้นะครับ เอ๊ะทำไมถึงใช้ทั้ง 3 ตัว เพราะว่าแต่ละตัวเขาจะมีคุณสมบัติแล้วก็เอกลักษณ์เฉพาะนะครับที่แตกต่างกันนะครับ แล้วก็แต่ละตัวเขาจะมี อะไรที่มันแตกต่างกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยละกันครับ ครับทีนี้ก็มาพูดถึงรายละเอียดของท่อทั้ง 3 ใบกันบ้างนะครับ โดยเริ่มจากท่อใบที่อยู่ทางซ้ายมือสุดเลยก่อนนะครับ ทางซ้ายมือสุด ท่อใบนี้ก็จะเป็นท่อผ่านะครับ โดยใช้ท่อฟีโน่เอามาผ่าโล่งนะครับ ผ่าโล่งถ้าท่านผู้ชมได้ติดตามใน YouTube ก็จะเห็นว่าเป็นท่อรองยาของผมนะครับทำได้หลายสูตรหลาย ๆ เรื่องราวออกมา จนปัจจุบันผม ใช้สูตร ผ่าโล่งยัดตะแกรงนะครับผ่าโล่งยังไงก็ เดี๋ยวเอาคอท่อก่อนเนาะ คอท่อนี่เป็นคอท่อ CBR นะครับเป็นคอท่อสแตนเลสนะครับแล้วก็ยึดปลายไว้ด้วย สปริงนะครับสปริงท่อใบนี้นะครับท่อใบนี้ผมก็เอาไส้ในมันออกจนหมดเลย แล้วก็เอาตะแกรงใส่เข้าไปแทน ตะแกรงก็จะมีขนาดรูเท่าไหร่นะ 1.7 นิ้วนะครับ ประมาณนี้ 1.7 1.8 นิ้วนะครับ ราวๆนี้ก็ใส่เข้าไปแล้วก็อัดด้วยใยแก้วนะครับ อัดด้วยใยแก้ว บริเวณรอบๆของตะแกรงกับผนังนะครับ ก็อัดเข้าไปจนเต็มเลย แล้วก็ปิดฝา นะครับ แล้วทีนี้ท่อใบนี้ก็ ผมก็ได้ทำจุกลดเสียง หรืออาจจะเรียกว่าแป๊บก็ได้นะครับ แป๊บลดเสียงตัวนี้นะครับ ก็ทำให้เสียงมันเงียบลง ได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ยังคงความ ทุ้มความนุ่มนะครับ ท่อใบนี้เป็นท่อที่ผมชอบเสียงมากนะครับ ชอบเสียงมากๆเลย นะครับ แล้ว ก็มีผู้ใหญ่ นะครับ หลายๆท่านก็ถามนะครับ ว่าท่อไปทำอะไรมา รู้สึกเสียงมันจะโดนใจนะครับ โดนใจผู้ใหญ่อยู่พอสมควรนะครับ เพราะเสียงที่ออกมาจะเป็นทุ้มนุ่มนะครับ ไม่เอะอะโวยวายนะครับ ประมาณนี้ก็ถือว่า แจ๋วเลยแล้วกันนะครับ ในเรื่องของเสียงนะครับ ใบต่อมานะครับก็คือใบกลางก็คือท่อเดิมนะครับ ท่อเดิมก็คงไม่มีอะไรมากเนาะก็คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถได้ยินเสียง จากท้องถนนทั่วๆไปนะครับ แล้วก็เรื่องของ performance ก็เขาก็ทำออกมาได้ดีนะครับทำออกมาได้ดี นะครับ ใบต่อมานะครับใบต่อมาก็ใบที่อยู่ทางฝั่งขวาสุดเนาะ1 2 3ใบที่3ใบข้างขวาสุด เริ่มต้นเลยผม ต้องการท่อไอเสียที่ออกบริเวณใต้ท้องรถนะครับใต้ท้องรถอารมณ์ประมาณเหมือน CB 650นะครับหรือพวก ER 6N ประมาณนี้นะครับที่ไอเสียมันออกบริเวณกลาง ตรงใต้ท้องรถเนาะ ผมก็เลย จับท่อเดิมนะครับมา ตัดเอาห้องพักออกนะครับ ตัดเอาห้องพักไอเสียออกแล้วก็ยังมีแคทอยู่นะครับตอนแรกทำมีแคทอยู่แต่ทีนี้รถมันไม่เดินนะครับรถมัน ไม่วิ่งเท่าที่ควรผมก็เลยเอาแคทออกนะครับเอาแคท ปัจจุบันก็เลยเป็นอย่างนี้เลยครับเดินท่อโล่งๆธรรมดานะครับท่อตัวนี้ก็จะเป็นท่อของโซนิกนะครับโซนิกเพราะว่าราคามันประหยัดกว่า แล้วก็ ท่อใบนี้นะครับ ตรงคอท่อจะมีความโตกว่าท่อเดิมนะครับถ้าท่านผู้ชมสังเกตดู จะมีขนาดโตกว่าแต่ไม่มากนะครับโตกว่าแต่ไม่มากโตขนาดราวๆราวๆ3 ส่วน 4 นิ้วนะครับ3 ส่วน 4 นิ้วนะครับเดินยาวมาแล้วก็เข้ามาที่ปลายท่อนะครับ ส่วนปลายท่อก็ไม่ได้ทำอะไรครับไม่ได้ผ่าไม่ได้ทำอะไรก็ใส่เข้าไปเดิมๆของเขาอย่างนี้เลย นะครับ ส่วนเรื่องของเสียงเป็นยังไงล่ะ เสียงก็ ทำนองเหมือนโซนิกกันแหละครับ หรือ CB ตัวรุ่นคาร์บูเรเตอร์นะครับ CBR 150 รุ่นคาร์บูเรเตอร์นะครับเสียงที่ออกมาก็จะออกมาเป็นก้อนนะครับปุ๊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 บ แข็งด้วยนะครับแข็งด้วยเนื่องจากไม่มีชุดบำบัดไอเสียไม่มี cat นะครับ ก็ออกมาเป็นลูกเลยครับป๊อกปุ๊บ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 ออกมา ก็พูดตรงๆเสียงไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่นะครับไม่เพราะสู้ของเดิมเพราะว่า ผมนะครับผมเป็นคนหนึ่งที่ผมชอบเสียงที่มัน smooth นะครับเสียงที่นุ่มหู ท่อใบนี้เสียงออกมาได้แข็งครับแข็งแต่ไม่ดังนะครับไม่ดัง รับประกันว่าเข้าด่านความดังนี่ ผ่านแน่นอนครับผ่านแน่นอนทีนี้มาพูดในเรื่องของสมรรถนะนะครับสมรรถนะหรือว่าความสามารถหรือ performance นั่นเองนะครับของท่อทั้ง3ใบนี้นะครับ เริ่มจาก ท่อเดิมก่อนละกันท่อเดิมใส่ใน CBR คันนี้ นะครับ CBR คันนี้ผมสามารถทำความเร็วสูงสุด ได้ที่145 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับท่อไปกลางนี้นะเค้นเอาเต็มที่ละในรถคันนี้รถวิ่ง 50,000 โลเนี่ย145 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อมาใบนี้ล่ะใบไอเสียงเพราะๆเนี่ยเสียงลื่นหูที่สุดเนี่ย ความเร็วใบนี้นะครับ ใช้ได้ความเร็วที่130 กว่าๆนะครับ อ่ะ ห่วยกว่าของเดิมเหรอใช่ครับ ดังแต่ท่อนะครับล้อไม่หมุนครับใบนี้นะครับแต่ว่าผมก็ยังคงเก็บไว้นะครับเพราะว่ามันเอาไว้ขี่เล่นนะครับขี่สนุกสนุกที่ความเร็วไม่ได้สูงอะไรมากมายนะครับก็ขี่ได้นะครับเสียงลื่นเสียงเพราะครับยังคงเก็บมันไว้เพราะว่าเสียงมันเพราะดี นะครับ ต่อมานะครับท่อใบนี้ล่ะท่อไอ้สั้นๆเล็กกระจิ๋วหลิวนี่ครับ ท่อใบนี้เป็นท่อที่ผมสามารถทำความเร็วได้สูงสุดบนรถคันนี้นะครับ ได้ความเร็วเท่าไหร่ได้ความเร็วอยู่ที่153กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ท่อใบนี้นะ153กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็คือดีกว่าของเดิมนะครับดีกว่าของเดิม เห็นได้ชัดเลยนะครับ สูตรนี้ วิ่งได้ดีกว่า นะครับที่ความเร็วปลายนะครับวิ่งได้ดีกว่าส่วนอัตราเร่งต่างๆก็ทำนองเหมือนรถเดิมนะครับเหมือนท่อเดิมนะครับทำนองเหมือนท่อเดิมอัตราเร่ง ต่างๆแต่ว่าปลายมันจะไหลได้เยอะกว่านะครับไหลได้เยอะกว่าเนื่องจากมันไม่มีอะไรมาขวางชุดไอเสีย นะครับท่อใบนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าดีถือว่าผ่าน ในเรื่องของ performance นะครับแต่เสียงก็ยังไม่ตอบโจทย์ผมเท่าไหร่นะครับ ครับก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับกับข้อมูลและก็รายละเอียดของท่อไอเสียทั้ง3รุ่นนี้นะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมจะนำข้อมูลไปเป็นการพิจารณาในการเลือกซื้อเลือกใช้ท่อไอเสียนะครับของท่านผู้ชมเองนะครับสุดท้ายก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจนะครับในเรื่องของซุ้มเสียงในเรื่องของสมรรถนะนะครับจะเอาแบบไหนก็ท่านผู้ชมก็ไปพิจารณากันเองก็แล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์แล้วก็มีสาระนะครับสุดท้ายก็ฝากเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการกดแชร์กดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ